สวัสดีครับ torrysnip ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Vehicle Legends มาอยู่กันอีกครั้งนะครับ ทุกคนเข้ามากันแล้วก็ Subscribe ไลค์คอมเมนต์ down below กันเข้ามาด้วยขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวพาไปซื้อรถพิเศษคันหนึ่งครับผมมาดูกันเลยฮะ เขาก็คือเจ้าคันนี้ครับผม Opera F80 GE ฮะชื่อในชีวิตจริงเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นเจ้า Mclaren F1 GTR นะครับทุกคนรถแข่งในสนามจ๋าๆเลยอะทรงโคตรเท่เลยทีเดียวเนาะและราคาของเขาก็ค่อนข้างแพงเลยนะครับทุกคน 7,650,000นะฮะ เอาละครับขอเปิดให้ดูแบบนี้ฮะ และนี่ก็คือส่วนที่เปิดได้นะครับ ก็จะเป็นประตูปีกนกขึ้นไปเนาะ และก็เปิดฝาหลังที่ห้องเครื่องตรงนี้เป็นคาร์บอนหมดเลยอะ่ะ เออ สวยมากครับทุกคน ส่วนภายในแดชบอร์ดนะครับ ที่นั่งคนขับเนี่ยคืออยู่ตรงกลางนะ แล้วก็มีจอสีเขียวมีปุ่มตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดสวยงามเนาะ เหมือนจะนั่งได้ 3 คนหรือเปล่านะครับเนี่ยนั่งประกบข้างซ้ายขวาได้เลยเนาะ และถ้าถามเรื่องความแรงนะครับทุกคนฮะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้แรงมากครับ มันเอาไว้ขับเล่นขับโชว์นะ คือคันนี้ไป search ดูได้เลยนะ มันเท่มากนะตัวจริงนะครับ ตัวใน map Vehicle Legends เขาก็เท่ ก็ประมาณนี้เลยอะ่ะ ดูแล้วเห็นว่าซิ่งเลยอะนะท่อก็ให้มาเป็นเนี่ยครับทุกคน 4 5 6 รูซะมั้งเนี่ย สุดจัดประหลัดบอกนะครับ top speed เครื่องเดิมก็อยู่ที่ 468 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และโชว์ max stat ให้ดูครับ 520 ครับ และบวกไนตรัสไปอีกก็ไม่รู้จะไปจบที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันเนาะ acceleration ก็นี่เลยครับ 1.93 วินะครับ1ถึง100 braking 93%นะฮะ แล้วก็ handling 86%ครับก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวกดสีเขียวมาก่อนนะ แล้วก็จะมา purchase กันเลยแล้วกันนะครับ 3 2 1 purchase เรียบร้อยนะครับ7,650,000ค่อนข้างแพงนะทุกคน แต่มันเป็น limited นะครับ ก็เลยมาซื้อรีวิวให้ดูกัน โอเคครับทุกคนฮะ เท่ไหมครับ เมื่อออกมาจากโชว์รูมแล้วมาดูตัวจริงเนี่ยโคตรเท่เลยทีเดียวนะ ด้วยความที่มันมีลายที่พิเศษนะ สวยดี และแต่งออกมาจะเป็นอย่างไรเนี่ย ผมคิดว่าเท่แน่นอนเลย และก็น่าจะแรงขึ้นบ้างนะครับผมนะ ก็เอาละครับทุกคนฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงสตาร์ทเครื่องของเขากันหน่อยละกันเนาะ มาฮะ Mclaren F1 GTR ฉันขอเลือกนาย นั่นแหละครับทุกคนเสียงสตาร์ทเครื่องของเขาดังงั้นเสียงเป็นรถแว้นเลยทีเดียวเนาะก็เดี๋ยวเราลองเบิ้ลเครื่องกันหน่อยแล้วกันนะครับผม โอ้โหเสียงอย่างใจ เสียงมันรถสองจังหวะนะ เสียงแป้นแป้นแป้ นประมาณนั้นนะครับ ก็ขอปิดประตูก่อนนะฮะ แล้วก็กดตัว C โอ้โหทุกคน dashboard โคตรเท่เลยทีเดียวเนาะจอเป็นแบบ racing เลยอะสีเขียวแบบสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ภายในเป็นคาร์บอนนะฮะ เมื่อหันไปทางซ้ายก็จะมีที่นั่งครับ ด้านบนก็ประมาณนี้มีlocate ทั้งลำนะครับ และนี่คือด้านขวาสวยงาม มาเบิ้ลแรงๆกันหน่อยครับ โอ้โห ออกตัวแบบรอบตัดกันนิดนึงครับ 3 2 1 go จูดโอ้โห มีควันด้วยนะตูนโคตรเฟี้ยว แล้วก็ไล่ไปครับ ไล่ไปฮะ โอ้โห200 บวก คืออัตราเร่งมาช้าไปนิดหนึ่งครับผม 300 แล้วฮะ โอ้ยนี่แค่เครื่องเดิมนะตึงโอเค <laughs> ต้องไปดูเครื่องซิ่งนะ เอาละผมคิดว่าควรจะรีบเอาเจ้าคันนี้เนี่ยมาแต่งให้โดยด่วนเลยนะฮะ เครื่องเดิมไม่ไหวครับ รอบมาช้าเกินปุย ก็มาใส่ยางกันก่อนนะฮะ ใช้เป็น race tire นะครับผม equip มาเรียบร้อยฮะ Suspension ก็ Suspension Height ก็ Ground Scraper ครับ 10,000 เครดิต Suspension Stiffness ก็ใช้เป็น Racing นะฮะ 4,500 เครดิต โอเคครับ ตอนนี้ก็ช่วงล่าง Racing แบบ 100%นะฮะ มากันต่อที่ Performance Upgrade กันเลยครับผม มากันที่ Force Induction ฮะ ก็มาอัปเกรดใส่เป็น Supercharger นะครับ 60,000 เครดิตนะครับ เจ้าตัวนี้ฮะ ระบบขับเคลื่อนเขาก็ให้เป็น All Wheel Drive มาอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็กูดแล้ว และ Engine Upgrade ก็เป็น Engine Upgrade 4 85,000 เครดิต โอเค ในส่วนของ Braking ก็เป็น Pro Brake นะครับ 40,000 เครดิตฮะ และ Transmission ก็เป็น Pro Transmission 35,000 เรียบร้อยครับทุกคนทั้ง Performance ของเราช่วงล่างแล้วก็ยางตึงสุดๆแน่นอนนะ ก็หวังว่ารอบเขาจะมาแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ แบบกดปุ๊บแบบหลังติดเบาะอะไรอย่างเงี้ยฮะ จัดเฟี้ยวมากนะ มาที่ Appearance กันเลยครับ ก็ Paint Color นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะลองเป็นสีเหลืองนะครับทุกคนฮะ อาจจะมาปรับตรงนี้ครับให้มันเหลืองแบบนี้โอเค เป็นยังไงฮะเฟี้ยวไหมครับทุกคนอารมณ์ก็จะเหลืองๆประมาณนี้หรือจะเอาโทนเข้มหน่อยเนาะหรือจะโทนสว่างหน่อยประมาณนี้ครับเป็นอย่างไร สวยดี แล้วก็ Paint Material ผมก็เลือกใช้เป็น Glossy เงาๆนะครับ skin ไม่ได้ใช้นะครับ และสงสัยถ้าเราใช้ skin จะเป็นยังไงเนาะเอออยากดูเหมือนกันนะฮะ ลองดูเป็นลายต้นสนครับอู้ทุกคนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยดูรุงรังเลย หรือจะดูเป็น gem ฮะ อุ้ย อันนี้เท่ฮะทุกคน เออผมว่านี่สวยดีนะ หรือจะดูเป็น Holiday นะครับ เอ้ย ก็ดูเป็นเหมือนผักกาดขาวแหละ หรือไม่ก็กะหล่ำปีนะครับ หั่นซอยๆ แล้วก็พร้อมรับประทานนะครับ หรือจะดูเป็น Halloween bat ครับ โอ้โห นี่แบบลายฟอยมาเลยเนาะ ดูเป็น blue gray shade ครับทุกคน อันนี้ก็เฟี้ยว ผมว่าเรามาลองใช้เป็น gem นะฮะ แล้วก็ปรับเป็นสีแบบว่าเหลืองๆนะฮะ เราจะต้องเอาสีอะไรให้มันเป็นสียังสีเหลืองนะทุกคนเราก็ต้องหาโทนที่มันเหลืองให้ได้นะครับ ลองเลื่อนดูเนาะก็จากการเลื่อนดูแล้วนะครับ ไม่มีแฮะทุกคนมันจะเป็นเขียวนะครับ มันจะเป็นเขียวอย่างเงี้ยหรือไม่ก็น้ำเงินเนาะถ้ามันเป็นสีเหลืองหรือส้มผมว่ามันจะสวยนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้นะลองดูเป็นขาวนะครับ ทำไม่ได้ครับ เพราะงั้นก็ไม่ได้ใช้ skin แล้วกันนะ ก็เลือกใช้ paint color เป็นสีเหลืองแหละนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แต่เท่ดีนะครับ โดยรวมแล้วเปลี่ยน skin ได้ แล้วมันซ้อนกันมันก็เฟี้ยวดีเนาะ ก็มากันต่อที่ล้อนะครับ ลองเปลี่ยนสีล้อเขาเป็นสีขาวก่อนนะ ก็ล้อเดิมก็สวยนะครับ ก็เดี๋ยวมาหาล้อแต่งกันเลยแล้วกัน Rim Type Default ครับ มาดูเป็น Corteso ก่อนนะฮะ เป็นล้อกระทะที่คลาสสิก หรือจะดูเป็น Spectacle SFC ครับ นี่ก็เป็นดาวเนาะ หรือจะมาดูเป็น Crosso Retro Rim ฮะ โอ้โหอันนี้ล้อรถอะไรอะ DMC ป่ะ DeLorean ป่ะ ไอ้รถ Back to the Future จาก The Movie นะครับทุกคนผมไม่แน่ใจนะ มาดูเป็น 478 ลายดาวสุดเฟี้ยวครับ ดูบางโฉบเฉี่ยวและ racing หรือจะเป็น T8 ที่เหมือนเฟอร์รารี่ตัดเหลืองครับ 498 พาสต้า อันนี้พูดถึงอาหารหรือเปล่านะ อาหารอิตาลีเส้นพาสต้าแสนยืดหยุ่นนุ่ม และอร่อยหรือเปล่า B1GE ครับทุกคนอุ้ยอันนี้ดูเข้มแข็งนะ และ Vento Rim ครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวปากานี่ฮะโอ้ยล้อเยอะเหลือเกินครับทุกคน เรามาดูนี่ดีกว่า Point Extreme ครับ ล้อของเจ้า Bugatti Bolide นะครับ ผมชอบมากนะ Bolide นะครับ ยังไม่ได้ซื้อมารีวิวสักทีนะ ตัวปรับปรุงใหม่โคตรสวยเนาะ คือเราเคยทำไปเป็นตัวเก่านะ ตอนนั้นแบบเหลี่ยมมากอะตอนนี้สวยเวอร์ มาดูนี่ฮะ Resota Rim ครับอ่าฮะ Resota Rim สวยครับ ผมชอบนะลายนี้นะ มันเปลี่ยนสีได้ 2 ส่วนเนาะเฟี้ยวดีอ่ะ อันนี้อาจจะเอาอันนี้นะเนี่ย ชอบเหมือนกันเนาะ เลื่อนไล่ดูมาเรื่อยๆครับทุกคนฮะ ก็เคยใช้ไปหมดแล้วอะล้อพวกเนี้ยโอลิมปัสอะไรต่างๆเนาะลองดูบีเวอร์แล้วกันเนาะนี่เลยครับ ก็จะดูเข้มขรึมนะจะล้อบีเวอร์มันจะเป็นดำตัดขาวดูดุๆเนาะหรือจะเป็น F80 นะครับ อันนี้ก็จะดูคลาสสิกอะดูโบราณไปหน่อย แต่ก็ชอบนะครับ ก็คิดว่าจะเลือกใช้เป็นเนี่ยฮะทุกคน Resota Rim นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้นิดนึง ตรงนี้หน่อยนึงอะไรงั้นนะโอเคก็มาเปลี่ยน rim alternate นะฮะ เราอยากจะได้เป็นสีแดงนะครับทุกคนแดงสดๆนะเนี่ยก็จะให้อารมณ์แบบนี้เลย แล้วก็ rim color เอาเป็นสีฟ้าดีไหมฮะ เอาเป็นโทนอยากได้เป็นโทนลายเขานะครับ ก็น่าจะฟ้าประมาณนี้ฮะ แล้วก็ มาเลือกตรงนี้อีกทีแล้วกันครับทุกคน เอาเป็นฟ้าโทนเขียวเฉย แต่ก็สวยดีนะ สีฟ้าเหลืองตัดกันก็เฟี้ยวดีนะ เดี๋ยวขอหาสีที่มันเหมือนกับลายด้านหน้ากระโปรงนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้มั้ง เป็นไงฮะทุกคนดู เหมือนกันบ้างไหมครับเนี่ยลงตัวไหมสวยไหมฮะเหลืองแดงนะครับแดงนิดนึงตรงนี้ไงตรงที่ล้อนะครับและล้อก็ฟ้านะครับให้แบบล้อกันกับลายของเขาเนาะก็จะถูกใจไหมเนาะก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งแล้วกันนะครับมาเปลี่ยนสี Headlight Color กันหน่อยนะครับผมตัวดวงไฟในใหญ่มากนะถ้าเรากดเป็นสีฟ้าปุ๊บโอ้โหเปลี่ยนทั้งยวงเลยอ่ะสวยดีฮะเอาเป็นสีส้มดีไหมสีส้มแบบว่าเหลืองๆสว่างประมาณนี้ก็สวยดีสีฟ้าก็สวยเนาะเนี่ยฮะตาฟ้านะครับเท่ๆผมว่าไฟเท่ดีอะสีฟ้าเนี่ยแหละต่อกันที่ Windows 10 นะฮะก็เราจะเป็น clear เลยไหมครับเนี่ย 4,000 เครดิตนะก็จะเห็นข้างในแบบชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็ Tire Smoke ครับก็เป็นสีขาวเนี่ยแหละเนาะจะได้สมจริงหน่อยคือไม่เน้นสมจริงก็สีม่วงเลยนะฮะนี่สีม่วงอย่างนี้เลยจบๆและกราฟิกตรงนี้ทำมาใหม่เนาะเฟี้ยวดีโอเคครับทุกคนเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่โดนฮะเดี๋ยวมาดูกันครับทุกคนฮะผมจะ analysis สีแป๊บหนึ่งนะครับ3 2 1 ปิ้งโอเคครับผมแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนยูฮูก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะจากสีเดิมก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะครับสีล้อก็เป็นทองนะฮะตัดกับแดงให้อารมณ์ประมาณนี้แล้วกันผมว่ามันดูโดดเด่นดีเนาะคันนี้น่าเสียดายนะครับเปลี่ยนสีด้านในไม่ได้เนาะมันก็เลยดู ขาดไปนิดนึงนะถ้าเปลี่ยนด้านในได้เนี่ยเฟกกันเลยทีเดียวนะครับไปฮะทุกคนเราลงไปดูตอนอยู่บนท้องถนนกันเลยแล้วกันปาดอนโอ้โห ดูสีดีอย่างจี๊ดอ่ะแบบว่าเหลืองแสงมาเลยนะครับเนี่ยไฟหน้าสีส้มมาเปิดไฟโชว์หน่อยส้มจี๊ดเลยทีเดียวก็เป็นไงครับทุกคนฮะถ้าชอบก็ไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันเนาะมาจ้าก็อยู่กันใน Drag Race นะครับผม3 2 1 Go โอ้โหเจอกับตัวแรงด้วยนะครับนั่นน่ะมันโคนิเซกหรือเปล่านะโอ้โห ทุกคนฮะรถเราแพ้นะครับ 7.44 วินาทีนะครับ เจอกับ a r g e s e r Run ER ฮะ ซึ่งรถของเขาก็ราคา 3.4 ล้านนะฮะ และของเราก็ 7 ล้านบวกๆนะครับผมนะ มากันต่อที่ไฮเวย์เลยแล้วกันนะครับ เจอกับน้องคันเดิมนะฮะ มาดูกันหน่อยเมื่อกี้ก็สูสีนะ เวลาก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แล้วก็ถ้าไหลยาวๆนี่จะเป็นอย่างไรล่ะ300 กว่าแล้ว โอเค เร็วครับ เร็วขึ้นอีกครับรถ7 ล้านครับคุณต้องแรงกว่านี้นะครับ คุณจะมาสวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ไปนู่น <laughs> โอเคครับทุกคนนี่คือความแรงฮะ520นะครับ แล้วก็อัดไนโตรเข้าไปอีกครับ โอ้โห ก็วิ่งได้ประมาณนี้ฮะ520 นิดๆ ก็จบไป 27.53 วินะครับ ก็คือว่าตึงๆแล้วนะฮะ รีดเค้นได้ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน รถเรามันรถสนาม circuit race อยู่แล้วอ่ะ ก็มาเจอ circuit race เจอกับโคนิเซกกันใน circuit กันหน่อยฮะ มาดูกันทุกคน ว่าจะไหวหรือเปล่านะ โอเคฮะด่านนี้คือแบบต้องใช้แบบเลี้ยวดีๆฮะทุกคน แล้วก็แบบต้องใจเย็นนิดนึงฮะเพราะว่ามันค่อนข้างลื่นโอเคมาฮะในตรัสครับ เราจะเอาโคนิเซกลงได้หรือไม่นะฮะกับ Circuit Race มาติดตามดูกัน เอาละครับทุกคนฮะ40 บวกเปอร์เซ็นต์แล้วฮะตอนนี้กำลังจะเข้ารอบ2นะครับเข้ารอบ2แล้วฮะ ไปครับยาวไป ยาวไปยาวไป เร็วขึ้นอีกฉันต้องเร็วขึ้นอีก เร็วลูกพ่อเราคือ Circuit เราคือ Circuit ฮึด ฮึดฮึดโอเค 70% แล้วฮะ พลาดไม่ได้แม้แต่โค้งเดียวโอ้โห Circuit Race เร็ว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  โอเคฮะรัดนี่ฮะสวย ไปครับฮึบ ฮึบขวาครับข้างหน้าเส้นชัยแล้วนะฮะ เอาแล้วครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอยู่คือ ก็จบไป 69.37 วินะครับทุกคนกับ Circuit และในขณะนี้เราก็มาลองเหินลงน้ำเขากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะมา 3 2 1 go จูนคือตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่ารอบมันมาช้าเนาะหลังจากแต่งแล้วมันก็แรงขึ้นแหละนะครับแล้วก็มาฮะ300บวกแล้วทุกคนยกหู บินไปแล้วครับตูมโอเคนะฮะเอ๊ะไม่มีเนอะมาครับทุกคนฮะเราเอาเขาเนี่ยมาเหินขึ้นเขาเผากระท่อมกันหน่อยแล้วกันนะยังไม่ได้ลองกันเลยเนาะโอเคซ้ายมาโอเคสวยครับเมื่อกี้ถือทำได้ดีฮะอัดในตัดมาครับไล่มาครับ ไล่มาเรื่อยครับอัดในตัดไปครับทุกคนโอ้โห ตูมสวยเกินใน คือขึ้นเขาได้ก็เฟี้ยวแล้วมาลองตรงนี้กันบ้างฮะว่าจะเป็นอย่างไรครับบูนบูนบูน100บวกครับทุกคนยังไม่ขึ้น300สักทีนะทำไมมันช้าล่ะ300แล้วฮะบินไปเลยครับบินไปเลยครับโอ้โหชนต้นไม้อ่ะความเร็วของเราตอนนี้อยู่ที่300แล้วนะครับทุกคนมา ไปเรื่อยๆครับมาฮะไปอีกครับ380ครับทุกคน400แล้วฮะโอเคฮะ โอเคฮะยังไงฮะตรงนี้ฮะอย่างไรฮะไปครับไป ยูฮู <laughs> มาต่อกันที่ Arado Map กันจักหน่อยแล้วกันนะครับผมนะเจอกับเจ้า SSC Toyota ตัวแรงนะครับก็คิดว่าน่าจะตามไม่ทันนั่นแหละนะครับตรงๆเลยแล้วกันนะครับนะ <laughs> ก็เอามุมมองภายในไหมจะได้แบบสมจริงหน่อยนะอย่างลื่นครับทุกคนฮะ โอ้โหแล้วมันเมาหัวด้วยดิประเด็นมันวิบวิบวับลื่นๆไปหมดเลยโอเคเอามุมมองภายนอกเถอะให้ดูเป็นพิธีแล้วกัน โอเคครับมาฮะทำให้เต็มที่ครับทุกคนซูมหน่อยโอเค โค้งขวาหน้าครับซ้ายเข้าอุโมงค์อัดไนตรัสเข้ามาเรียบร้อยนะฮะ 45% ซ้ายตรงยาวๆครับ 48% ความเร็ว300นิดๆและต่อด้วยโค้งขวานะฮะเพื่อที่เราจะเข้าอุโมงค์ครับผมนะโอเคฮะ 64% แล้วฮะถึง Desert ทะเลทรายนะครับ 70% ความเร็วก็เบาครับใจแอก ลื่นฮะตรงนี้จะลื่นหน่อยฮะ สวยครับมาเกียร์5นะฮะเกียร์6นะครับ300บวก เกียร์7มีไหม 93% เกียร์7นะครับ400บวกครับทุกคน และก็เข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยนะฮะก็จบไป 66.49 วินะครับตามอยู่หลายวิเลยครับเจ้า SSC Totara ฮะโอเคครับทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับกับเจ้าคันงามคันนี้ฮะผมว่ามันสวยดีนะแต่ถ้าเรื่องความแรงก็ต้องยอมรับเนาะไม่ได้แรงมากเนาะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันได้ครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อบาย